สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องนอนนะคะ อาชีพในฝันหนูก็คืออยากเป็นช่างตัดผมค่ะ
ทำไมหนูอยากเป็นช่างตัดผมคะ
เพราะว่าหนูชอบตัดผมให้ทุกคนแล้วก็แต่งหน้าให้ทุกคนไงคะ
แต่งสวยหรือเปล่าคะ
สวยมากเลยค่ะแนะนำอายไลเนอร์แล้วไปถึงตรงไหนก็ไม่รู้ห้องผู้ชมคุณผู้ชมมาเลยตอนโต สวยไหมคะ ถ้าใครบอกว่าสวยรูปภาพเนี่ย ก็บอกเลยนะคะ นี่คือตัวเราค่ะ และนี่ก็คือร้านค่ะ เราทำร้านด้วย เพื่อนๆไม่ทำร้านเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ